วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้าน
กรรมการจัดงานนะและขอให้พี่น้องมีความสุขนะฮะในประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะซึ่งเราต้องจัดเป็นประเพณีทุกปีนะครับถ้าไม่มีเหตุการณ์ที่มารุนแรงประเพณีต้อง สืบทอดต่อไปอีกยาวนานนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับโชคดีในช่วงปีใหม่ไทยและขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะของปทุมธานีเราไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดปทุมธานีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกอำเภอนะครับโปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จเข้ามาในตลอดปีใหม่นี้หรือตลอดไปโอเคนะขอบคุณมากครับ
ครับกราบขอบคุณนะครับท่านพันตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนะครับนายกองค์
แนะนำเพิ่มเติมนะคะท่านที่มาใหม่นะคะผอ.ฟ้าพรทิพาสุพัฒนกุลผู้อำนวยการสถานีวิทยุฟ้าให้ทีวีค่ะได้มาร่วมกิจกรรมส่งน้ำพระและรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุกับพวกเราในวันนี้นะคะลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน
นะครับ
ลงจากเวทีเพื่อไปทำกิจกรรมส่งน้ำพระและรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุบริเวณด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับกลับเรียนเชิญนะ
ลำดับแรกที่จะเดินนำกิจกรรม
นะครับ
ใช่ค่ะ
พระพุทธแล้วก็จะมาขอพรนะครับ
ค่ะ
พระพุทธพระสงฆ์รวมถึงนะครับผู้สูงอายุที่นะครับมาในวันนี้ด้วยนะครับเพื่อ
ใช่ค่ะท่านนั่งรอให้เรารดน้ำขอพรท่านอยู่
ขอพรนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับในงานนะครับปีใหม่ไทยนะครับประเพณีสงกรานต์นะครับในปีนี้นะครับที่ทางท่านนายกแสนนะครับกิติเดช
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลานทองพร้อมกับทีมงานเนี่ยนะได้จัดวันไหลลำลูกกาให้เกิดขึ้นนะครับณถนนทุ่งหลวงนะครับเป็นเทศบาลตำบลลำลูกกาของเรานะครับ
ค่ะ สำหรับน้องๆที่ถือผ้าอยู่นะคะเดินตามนายได้เลยนะคะเพื่อที่จะได้มอบผ้าให้กับผู้สูงอายุหลังจากรดน้ำ ขอพรแล้วนะคะ
แล้วก็ขอร้องญาตินะฮะให้กันได้เลยนะครับเรียนเชิญต่อแถวได้เลยนะครับ
ค่ะท่านใดประสงค์อยากจะส่งน้ำพระ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุก็ขอเรียนเชิญตอนนี้ได้เลยนะคะแถวจะได้ไม่ขาดตอนเนาะ
เรียนเชิญนะครับ มาต่อแถว ทางทิศตะวันตกครับ
ใช่
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับที่จะเดินทางมาร่วมส่งน้ำพระนะคร ร่วมรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ก็เรียนเชิญนะครับ จะหลังจบจากนะครับการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ให้พรแล้วนะครับค่ำคืนนี้นะครับเรามีนัดกันที่นี่เช่นเคย
ค่ะ ใช่
นะครับส่วนที่
อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะคะ
อีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับห่ลังจากช่วงนี้นะครับถ้าท่านต้องการความสดชื่นความสนุกสนานก็ขอเรียนเชิญด้านหน้านะถนนทุ่งหลวงของเรานะครับเรา
ใช เราเปิดน้ำให้เล่นกันแล้วนะคะ
เปิดน้ำอุโมงค์300 เมตรนะครับที่เราเปิดให้
ใช่ค่ะ เราก็ได้แก้ปัญหาของเมื่อคืนไปแล้วเมื่อคืนเราก็ไปถอดสปริงเกอร์จากอุโมงค์ออกดังนั้นวันนี้เราเพิ่มก๊อกน้ำให้น้องๆได้เติมน้ำได้อย่างสบายใจ
ครับผม
อย่าไปถอดสปริงเกอร์นะ
ยังมีวงดนตรีนะครับแขกรับเชิญนะที่ทุกท่านนั้นนะ ต้องมาพบกันที่นี่นะครับเพื่อ
ใช่
ที่ชื่อว่าลำไยไหทองคำ
ลำไยไหทองคำ
นะครับก็ถือว่าความสนุกสนานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับความสนุกสนานความมันบนเวทีแห่งนี้นะครับในค่ำคืนนี้เนี่ยรับรองได้ว่าความสนุกสนานเนี่ย
ค่ะ
จะถึงใจพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแน่นอนนะ
สนุกสนานแน่นอนค่ะ
แน่นอนนะ ก็ได้เชิญอีกครั้ง
นะคะเพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่กับพวกเราสืบไปนะคะ
กับก็รบกวนเจ้าหน้าที่จากน้องๆจากกองการศึกษาด้วยนะครับมารักษานะให้คงอยู่ไว้นะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็จนทีนี้เนี่ยวันไหลนะครับเทศบาลลำลูกกาของเราเนี่ยนะท่านนะครับ
ของทุ่มน้ำไม่หมดนะคะ
เรา
ที่หน้าเวทีแห่งนี้ได้ต่อค่ะ
ครับแล้วก็เรายังมีศิลปินแล้วก็เป็นความโชคดีนะครับของชาวลำลูกกาใช่ฮะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
โครงการ ค่ะ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนทัศนคติและความเชื่อส่วนนั้นของคนไทยไปนะคะ ทางเทศบาลตำบลลำลูกกาที่นำโดยท่านนายกกิติเดชลานทองนะคะนายกแสนก็ได้ เล็งเห็นปัญหาตรงนี้นะคะก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้นเพื่ออนุรักษ์สืบสานให้ประเพณีวัฒนธรรมดีค่ะสำหรับท่านที่ได้ทำกิจกรรมรดน้ำขอพรเสร็จแล้วนะคะท่านนั่งตรงเก้าอี้นะคะเพื่อรอรับพรจากพระคุณเจ้านะคะ สำหรับกิจกรรมการเล่นสาดน้ำนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมสงกรานต์นะคะเกิดขึ้นเพื่อให้เกิดความสนุกสนานรื่นเริงร่วมกันนะคะนอกจากนี้นะคะยังสร้างความรู้สึกผูกพันกลมเกลียวขอพรเสร็จแล้วนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเรารอรับพรจากพระคุณเจ้าก่อนนะคะวันนี้พระคุณเจ้าจะได้ให้พรกับพวกเราทุกคนนะคะ เพื่อนำความเป็นสิริมงคลนี้ไป หล่อเลี้ยง พิธีสงกรานต์นี้นะคะก็เป็นประเพณีเก่าแก่ของไทยที่สืบทอดกันมาแต่โบราณนะคะ คู่มากับประเพณีตรุษจึงมีการเรียกรวมกันว่าประเพณีตรุษสงกรานต์ค่ะหมายถึงประเพณีส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่ ซึ่งคำว่าตรุษนี้นะคะเป็นภาษาไทยแปลว่าการสิ้นปี เมื่อวันสงกรานต์ตรงกับวันใดของแต่ละปี ก็จะมีนางสงกรานต์ประจำวันนั้นๆอยู่นะคะ ซึ่งปีนี้นะคะวันสงกรานต์คือวันที่ 13 เมษายน ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ นางสงกรานต์ก็มีชื่อว่าตุงศักดิ์สงกรานต์นั้นค่ะ เป็นธิดาของท้าวกบิลพรหมหรือท้าวมหาสงกรานต์ เป็นสวรรค์ชั้นที่ 1 จะมีทั้งหมด 6 ชั้น ซึ่งชั้นที่ 1 นี้นะคะมีหน้าที่ในให้นางสงกรานต์ประจำวันนั้นเป็นผู้แห่ ซึ่งนางสงกรานต์ก็มีทั้งหมด 7 องค์ด้วยกันนะคะ สำหรับนางสงกรานต์ปีนี้นะคะ นางตุงศักดิ์เทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ พัดดอกทับทิมมีปัทมราชหรือแก้วทับทิมเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคืออุทุมพรหรือมะกรูด อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือจักร พระหัตถ์ซ้ายถือสัง เสด็จไสยาสน์เหนือ ซึ่งเป็นนางสงกรานต์ประจำปีนี้นะคะ สำหรับน้องๆท่านใดลูกๆหลานๆท่านใดนะคะทำกิจกรรม รดน้ำขอพรเสร็จแล้วขอเรียนเชิญท่านนั่งบริเวณเก้าอี้นะคะ เพื่อรอรับพรจากพระคุณเจ้า
ท่านนายก ท่านกิตติเดชลานทอง แล้วก็ท่านรองแล้วก็ คณะผู้บริหารทุกคนทุกท่านที่มีส่วนร่วมเทศบาล ตำบลลำลูกกาวันนี้ได้จัดงานขึ้น ก็ถือได้ว่าเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการให้ความกตัญญูต่อผู้มีคุณฉะนั้นแล้วท่านถึงบอกว่า อันดับแรกเลยอาตมาให้เป็นพร3ข้อพอวันนี้ไม่ยาวไม่สั้นพอดีสติเป็นเรื่องสำคัญเหมือนท่านคำลงวิทย์คำลงวิทย์ผู้กระจ่างพูดเมื่อกี้ว่าการจัดงานท่านก็ไปมาหลายงานแล้ว
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเค งคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอย ชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ เอ้ามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริง